ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ก็คือยังมีฝนเป็นบริเวณกว้างอยู่ลำดับนะครับ อันนี้เป็น พยากรณ์เมื่อเวลา 6 นาฬิกาก่อนได้ตัวพายุเข้ามาใกล้เคียงอีกสักลูกก็จะถือว่าเป็น ครับนี่เป็นชาร์ตแสดงให้เห็นถึง เกณฑ์ล่าสุดเมื่อ 7 โมงเช้าวันนี้ตัวพายุก็อยู่ที่เพชรบูรณ์ตามที่ได้เรียนไป ครับ
ถ้าไม่มีพายุเข้ามาเนี่ย ศรีสะเกษจะประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งมากมากเคียงกับค่าเฉลี่ย 30 ปีที่ 1,400 นี่ก็อาจจะมีใกล้เคียงเหมือนกันถ้ามีหรือถ้าพายุเข้ามาอีกสักลูกก็อาจจะถึง 1,400 ได้เหมือนกันนะครับคิดว่าตัวโนอึลที่เข้ามาเนี่ยช่วยให้สถานการณ์เราดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังต้อง
สไลด์ถัดไปนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ก็ จะเห็นว่าน้ำใน ลำน้ำที่อยู่ตอนบนของเขื่อนราศีสไลยแล้วก็ที่ M5 ท้ายเขื่อนราศีสไลยเนี่ย ซึ่งสถานการณ์น้ำที่ แล้วแถวริมชายแดนนะครับ แถว ภูเขานะครับ เพิ่มขึ้นจากระดับน้ำเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเนี่ย 69 เซนติเมตรนะครับ แต่ก็ยังรองรับได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ให้ติดตามสัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เศษๆนะครับ ก็คือแถว 4 อ่างก็คืออ่างห้วยสำราญนะครับ อ่างห้วย ติ๊กชู แล้วก็อ่าง ห้วยสารานะครับ
ก็คือที่ท่านผอ.ชลทานได้พูดก็คืออย่างจุดในชุมชนเมืองเนี่ยการเปิด ประตูระบายน้ำก็จะช่วยในส่วน
นะฮะ อ๋อต้องขออภัยก็คือมาตั้งแต่คืน 17ครับ เต็มวันวันที่ 18 แล้วก็คืน 18 แต่เนื่องจากว่าศรีสะเกษแล้งมานานฮะ ฝนตก